ไข่ศูนย์ฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะไม่มีไข่เหลือฟอง
เอาใหม่
ไม่ แค่นี้ตั้งก็ตั้ง
เอา
ไข่สี่ฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่สามฟอง ไข่สามฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่สองฟอง ไข่สองฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่ศูนย์ฟอง ไข่ศูนย์ฟองตั้งอยู่บนโต๊ะ แตกดังโป๊ะเหลือไข่ไม่มีฟอง เดี๋ยวต้องตบกันก่อน
เออ ต้องตบกัน
กันพร้อม ต้องตบกันพร้อม บ่แม่นว่าไงนะกัน บ่แม่นต่อยกัน เสื้อเห็นเป็นใคร
โอ้ย ตี
เลย ให้ฉันเอกโดนตีเลย เอ้ย มันอยู่นิ่งแล้วกัน
อุ๊ย อันนี้อย่าใช้เท้า